สวัสดีวันศุกร์ตอนบ่ายๆนะครับผมที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ จะซื้อจะขาย จะ turn จะจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์หรือว่ามีรถแท็กซี่ปลดป้ายจะมา turn รถแท็กซี่ไปออกไปขับ รับหมดทุกอย่างนะครับผมที่นี่ที่เดียวจบทุกครบทุกอย่างเลยครับผม วันนี้ผมจะพามารีวิวรถปีที่เหลือวิ่ง น้อยๆบ้างดาวเริ่มต้นที่อยู่ที่ 25,000 ผ่อนเดือนละ 16,000 เนี่ยพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยว่า มีงบดาวประมาณ 25,000 ไหมแล้วก็ผ่อนประมาณเดือนละ 16,000 กลางๆไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชม รถทะเบียนทสนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม คลิปรอบคันแล้วก็ลองดูว่าจะ ถูกใจพวกพี่ๆบ้างไหมเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวมาชมกันครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวทะเบียนทส6944นะครับ เดี๋ยวมาชมรอบคันกัน แล้วก็มาดูรายละเอียดเงินดาวเงินผ่อนกันนะครับผม ภายในนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่ไม่ยุบไม่ย้วยนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน เกริ่นก่อนนะครับผมทะเบียนทสเนี่ยคือรถที่พี่เขาซื้อมาจาก สหกรณ์นะแล้วก็พอเขาซื้อมาก็ผ่อนหมดก็จะขายเรามาเราซื้อมาแล้วก็มาทำเขียวเหลืองให้เขียวเหลืองแล้วก็จดทะเบียนให้ใหม่นะฮะโดยที่ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะ บอดี้โดยรวมก็โอเคได้เครื่องใหม่ครับใหม่กริบเลย เครื่องยนต์เดินนิ่งครับ อันนี้ผมเช็คหม้อน้ำให้ครบทุกอย่างเครื่องโอเค ตัวนี้จะเป็นหัวดูดนะครับปีเก่าๆนี่ส่วนมากจะติดเชื้อเพลิงหัวดูดมาคันนี้จะเป็น NGV นะครับ สภาพรถหรือว่าทรงรถโดยรวมก็ถือว่าโอเคไม่มีชนหนักครับผม เราซื้อเข้ามาก็จะทำสีเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ใหม่หมดนะครับ ก็ตาม step ของ บริษัทเรา ยางใหม่คู่หน้าปัดแม็ก เอ้ยโช้คเนี่ยครับเปลี่ยนโช้คให้ใหม่เนาะ เปลี่ยนโช้คใหม่ เดี๋ยวมาเช็คดูเกียร์กัน มา N มา D N D เนี่ยไม่มีกระตุกนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ต้อง ลองไปขับดูอีก ระยะยาวแต่การซื้อรถเบื้องต้นก็เช็คดูเกียร์ เครื่องเดินปกติไหมเกียร์เปลี่ยนกระตุกไหม เพราะว่าหัวใจหลักก็คือเกียร์นี่แหละฮะเกียร์กับเครื่องยนต์ ลองเช็ค rack ช่วงล่างดูนะครับ โอเคหมุนแล้วหนืดแน่นดูครับไม่หลวม ภายใน เบาะไม่ขาดไม่ยุบไม่ย้วยนะครับหุ้มให้ใหม่หมด ออกไปก็สามารถทำมาหากินได้เลยครับ NGV ถังร้อยนะครับผม ลูกค้าถามเรามาว่าเราซื้อรถมาทำอะไรบ้างก็ เก็บงานเกือบหมดแล้วครับ 70% รถมือ2ปีเก่าๆนี่ก็ต้องมีความรู้เรื่องรถบ้างนะครับถ้าจะคิด จะซื้อรถมือ2ปีเก่าที่งบดาวต่ำเนี่ย พอรถมันถูกใช้งานมาเยอะ แต่เราก็มาทำให้ใหม่ 70% สีเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คให้ใหม่หมดแล้วก็ ถึงเอามา ตั้งขายอยู่หน้าร้านนะฮะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับพี่ๆที่หางบดาวอยู่ประมาณ 25,000 เงี้ยผ่อนเดือนประมาณ 16,000 กลางๆผ่อนเป็นรายเดือนหาวันละ500กว่าบาทเนี่ย ก็อาจจะตรงกับ ความต้องการของพี่ๆที่ขับแท็กซี่หลายๆคนนะฮะ คันนี้ผมจะเปิดเงินดาวไว้อยู่ที่ 25,000 ใช้คนค้ำ1คนทำงานรายได้รับสุทธิ 15,000 บาทนะครับผ่อน 41 งวดงวดละ 16,670 บาทเฉลี่ยหาต่อวันวันละ550 บาทนะฮะ หรือว่าพี่ๆที่หาคนค้ำไม่ได้เนี่ยก็ใช้เงินดาว 50,000 บาทออกรถได้เลยใช้ทะเบียนบ้านประชาชนใบขับขี่แค่นั้น3อย่างผ่อน 40 งวดงวดละ 66,030 บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับดาว 50,000 ออกรถได้เลยเฉลี่ยหาต่อวันวันละ530นะฮะ มาซื้อรถที่เราก็คือหนึ่งก็คือ ได้ทำสัญญาซื้อขายชัดเจนตามแบงก์ชาติกำหนดนะครับ <coughs> มีสัญญาซื้อขายสัญญาค้ำให้ ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ขายและผู้เช่าซื้อแล้วก็ ในรถเขียวเหลือง ผ่อนเป็นรายเดือน ไม่ใช่ผ่อนเป็นรายวันไม่ต้องมารีบร้อนหามากแล้วก็ เฉลี่ยหาต่อวันก็เนี่ยครับประมาณวันละ500วันละ500กว่าบาท แล้วเขียวเหลืองนี่เวลา ผ่อนหมดค่าโอนกลับเป็น เจ้าของ ถือเป็นผู้กรรมสิทธิ์นี่ก็แค่ 1,200 ครับปลดป้ายก็ไม่แพง ที่ขนส่งรับปลดอยู่ประมาณ 3,400 เอ้ยไม่ใช่ 4,500 4,500 รวมพรบด้วยอยู่ที่ 4,500 นะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าหารถแท็กซี่อยู่ก็เข้ามาดูรถที่เจริญนครได้นะครับ อยู่ตรงข้ามถนนเจริญนครซอย 54 ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เปิดช่วงนี้จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 ถึง 5 โมงเย็นก่อนนะครับ มีให้เลือกทั้งป้ายแดงมือสองรถปีใหม่ ปีเก่ามีทุกรุ่นทุกเกรดนะฮะ ยกเว้นรถ3ปีขึ้นลงไปเนี่ยจะไม่ได้ขายถ้ารถ4ปีขึ้นเนี่ยเราจะเอามาจัดทำไฟแนนซ์ขาย อย่างวันนี้ลูกค้ามาจองไปแล้วครับ2132มาจองไปเมื่อเช้า ลูกค้า ก็มีเงินดาวน์แล้วก็มีคนค้ำ ก็เน้นเอารถใหม่ไปเพราะรถใหม่มันก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องซ่อมบำรุงกันเนาะเพราะรถมันยังใช้มาน้อย ตามงบดาวน์ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีงบดาวน์น้อยๆเราก็หารถพวกโฉมนี้ได้2 คัน 3 คันข้างล่างก็จองหมดแล้วครับรอปล่อย อาทิตย์หน้าครับรอ checker วิ่งตรวจสอบพื้นที่ที่บ้านแล้วก็มารายงานผลผ่านปล่อย ฝากพี่ๆเข้ามาที่เข้าไปชมทางช่องทาง YouTube ด้วยครับกดตรงคำว่าค้นหา แล้วก็ search คำว่าแท็กซี่มือสองก็จะขึ้นที่ผมรีวิวไว้นะฮะ มีข่าวสารหรือว่ามีรถใหม่ๆเข้ามาพี่ๆฝากพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งติดตรงกระดิ่งด้วยนะครับผมเวลามีคลิปที่ผมลง มีรถเข้ามาใหม่ๆเงี้ยลงขายพี่ๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหรือว่ารถใหม่ๆเข้ามาเผื่อถูกใจจะได้วิ่งเข้ามาจองนะฮะจะได้ไม่พลาดโอกาส คิดจะซื้อจะขาย แลกเปลี่ยน turn ทุกอย่างนะครับติดต่อผมมาได้เลยที่นี่ที่เดียวจบทุกอย่างจัดไฟแนนซ์ แท็กซี่เจริญนครนะครับผม อีกทางช่องทางหนึ่งก็ฝากติดตามทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อแท็กซี่ป้ายแดงและมือสองเจริญนครนะครับ ฝากกดติดตามกด แชร์ด้วยนะครับกดถูกใจด้วยนะครับผม หรือว่าจะติดต่อเบอร์ตรงก่อนก็ได้นะครับถ้าจะเข้ามาดูรถก็ 0984784468 ID Line ตัว M นะฮะตัว M ตัว E ตัว N ตัว A 012 โอเคมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับการออกรถแท็กซี่นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้ เพราะว่าผมก็อยู่วงการแท็กซี่มานานพอสมควรมีเรื่องอะไรที่จะถามมาก็สามารถพอจะตอบพี่ๆได้นะฮะเกี่ยวกับรถแท็กซี่นะครับผมโอเคสวัสดีครับ